ใช่คือข้างหลังเองตะบอบไม่น่ากลัวเลยอะ
ไอเฟลดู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 ข้างหน้า ดูนะแฮ่
โอ้
อะไรอ่ะตะกี้อะไรอ่ะ
เอ้ย น่ากลัวจังเลยว่ะไอ้เหี้ยไม่ต้องไอ้
ตะกี้อะไรอ่ะ
เมื่อ
กูว่าก็เปิดเลยนะ
พี่พี่พี่เฮ้ยจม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 
อ๋อจมจม
จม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 บุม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 
เอ้ย
ไม่คือเราต้องกระโดดออกปะ
ในคำน้ำไอ้สัตว์
เออ โดดออกใช่ เอามาแค่นี้เองเหรอไอ้เรื่องนี้อะไรเนี่ย
บุมบุม
หุ่นคว่ำ
แล้วไปไหนต่ออ่ะ
เออ
ตรงนี้เหรอ
ทางนี้เหรอ
เออ
ไปตรงนี้ป่ะ
เสียงพระเจ้าเลยเหี้ย
ไปเร็วไปเร็ว
อ๋อกูติดอะไร
เฮ้ยท่อน้ำอีสกปรกกลางไม่รู้
เฮ้ยไปขวาเอาเอา
ฮะ
มืดจังเลย
จริงๆเราไปทางที่โชคร้ายก่อนก็ได้นะเว้ย
ตรงไหนอ่ะกดกดอะไรอ่ะ
กด control control
กด คอนโทรล
เอ้ยเวลามุดแล้วมุดปิดไฟด้วยว่ะ
โดน control ผมก็
ใช่เอ้ยทำไมมุดกันไปหมดเลยเนี่ย
ผมก็เดินปกตินี่
ตาม
เออ
เดินไปสิ
ลักษณะเกมผีแล้วถ้าเราเดินไปตรงท่อเราจะเจอแต่นี่มันเป็นช่วงแรกๆคงไม่เจอหรอกมั้ง
โดนตัดหน้าแน่มึงโดนตัดหน้าแน่
เชื่อโดนปาดคอลูกกระเดือกหลุดออกมาเลยอะ
น้ำตาตัวยู่จังวะ
อ๋ออ๋อกูติด
เฮ้ยอะไรอะ
ชิบหายละ
อ่าเรียบเรียบร้อย
เอา control ออกมา
โอ้
โอ้ยเชี่ยแบงว้าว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 เฮ้ยเฮ้ย
เออเหี้ย
ไอ้ทามมาเรียบร้อย
มุดไม่ได้มุดไงอ่ะ
ปากคอหัก
พี่มุดไงอ่ะ
กด control ไง
control control control
เฮ้ยพี่มันตามมาหลอกหลอนกูอีกละ
เหี้ย
อุ้ยโคตรน่ากลัวเลย
พี่แม่งตามมาหลอกหลอนกูอีกแล้วซะที่สปาเลย
ไอ้จักไปกูไอ้จักไปกูไอ้เหี้ย ระวังนะ
อุ้ย
เออ
โอ้โหโอ้โหอยู่ใกล้กูมาก เฮ้ย
กูไม่รู้ว่ากูอยู่ไหน
อืมมันผมจะโดนอีกละ พี่ว่าไง
เอ่อรถ
เสียได้ตูดมาเลยอ่ะ
ไปไปไปเราเราไปตามกันดีกว่า มาทางนี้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 เร็วยาย
ว้าวว้าวว้าว
เสียงได้ตูดมากเลยอ่ะ
เก็บไปเก็บไปใช้ก่อนเลยเมื่อกี้กูเห็นมันอยู่ทางนู้นอ่ะ
ใช่เหรอ
คือจูดี้มันเกี่ยวกับอะไรวะ
กูไม่
จูดี้
คือแบบอ่านในใบ
จูดี้ attack camera man
คืออ่านในใบที่ดูอยู่ก็คือ จูดี้โจมตีตากล้อง
ว้ายเหี้ยแม่ไม่ทัน
อุ้ยเหี้ยพ่อ
นี่พี่ผมมุดไม่ได้อ่ะ
กูตก
เหรอเฮ้ยเอา
เอ้า
เอาเราเผา
ฮะ
ไป
เฉยกูเผาเฉย
อ๋อ
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไร อ่ะ
Find the exit ไปเร็วไปเร็วตามหาทางออก
เฮ้ยเนี่ย
ไปทาง
ก็
ทันเนี่ย
ขวานะ
โอ้จะได้จะแล้วโอ้
วิ่งอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุด วิ่งอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุด
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
นี่ไงใช่ใช่ใช่กดคลิกกดคลิกที่ประตู
ไม่ อ๋อเอา
ไอ้เชี่ยทางตันพี่
ไปเลยเหรอ
เออ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหวไหมน้องทาม
โอ้
เอ้ย
เอ้า
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
ฮะ what the fuck
บอสเหรอ
อ่ะ
Down there
อุ้ยอุ้ยอุ้ยรีบลงเลยรีบลงเลย มาแล้วมาไล่แล้วเอ้ยหินหินอะไรไม่สนทั้งนั้นข้ามข้าม
คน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 ที่ยังคนที่ยังไม่ได้ลงอ่ะพี่รอดผมมารอด
เอารอดเลย
เออ
จริง
แต่เยอะคือผมรอดอะแบบ what the fuck อะไรอะ
ตูดันคาน
เนี่ย
เฮ้ยถ้ากูดิ่งลงข้างล่างเลยทีเดียวจะเป็นไงวะ
โอ้โห
ก็โดนแดด เพิ่งเห็น
เฮ้ยอาติด
ไปไม่ได้เชี่ย ไปไม่ได้เกมไม่ให้ไม่ให้ดิ่งลงแบบนี้อะ
อันนึงอะเป็น หนังเรื่องนึงอะ มันมีหนังเรื่องนึงให้แบบอุ๊ยอะไรอะ
วัด อยู่บนไหนขึ้นเฉย อ้าว
อ้าวจู่ๆอ้าว พี่ฟิวพี่ฟิว
เอาอะ
เห็นรถไอติมเปล่า กระถือกระถือกระถือ
ไม่เห็นอะ
ไอติมเน่าๆ
กระถือกระถือ พี่พี่เฮ้ยเออสวนสนุกสวนสนุก
เฮ้ยไป
เฮ้ย
ใครถึง
สวนสนุกกลางป่าเฮ้ยน่าสนใจ น่าได้จังเลย
เฮ้ยอันนั้นน่าจะหมุนหนักกว่านะไอตรงนั้นอะเห็นปะเห็นไฟปะ
ไปไหนก่อน ไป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 
เห็นไฟปะน่าจะหมุนหนักกว่านะตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเขียวๆอ่ะ
อุ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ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  <laughs> ถือของด้วยอะ
เฮ้ย
นี่น่ะไปนู่นแล้วอะ
อยากเล่นม้าหมุน
เพื่อนเปล่า
ไปไหนมานี่ มันไปไกลละไปไกลแล้วกูเฮียวิ่งตาม โอ้ย
ไหนอะ
อ๋อก่อนหน้านี้ผมกดชิป
มาดูนี่
โอ้
เปิดชิปล็อกค้างไว้
ยน่าหนุกน่าหนุกน่าหนุก
เฮ้ย อ้อ
อ้าว ตายเลย
ทำไงให้เข้าไปในคอไม่หายพี่
เอ้ยมันเข้าตรงนั้นได้ไหมฟิวระวัง
เฮ้ย ไปเลยไปเลยเฮ้ยฟิวฟิวเฮ้ย
อ้าวมาไล่กู
ฟิวน้องไทม์แจ็คทั้งสองไอ้ยทั้งสามคนน่ะไปก่อนเลยรอไปให้แล้ว
มันไม่ โอเค
ไปไหนไปไหนอะ
อ่ากูแตกอะ
เออไปตรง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 
กูแตกเพราะอะไรกูยังไม่รู้เลย
ไปไหนอะพี่
มานี่มานี่ผมอยากรีดผ้าตรงนี้
ไอ้ฟิวมึงโดน เฮ้ย
ช่วยผมรีดผ้าหน่อยครับ
ไปไหนอะ
มันบังคับไอ้นี่นี่ว่า
ไม่ต้องการมึงหรอกไอ้สัตว์
ต้องต้องคานไป ต้องคานไม่ให้โดนเครื่องเล่นใช่เปล่า
อ่าบังคับไป
ไปไหนก่อน
อุ้ยเสียวหัวมาก เนี่ยต้องผ่านเครื่องเฮียนี่แล้วไปตรงข้างหน้าเราเลย ไอ้ฟิลมึงแม่งไม่ระวังหัวมึงเลยตายไงไอ้เฮีย
ใช่เหรอคอกูห่างกับก๊อกเลย
เออ มึงโดน <laughs> เออมึงโดนมึงโดนเย็นฟาดปัง <laughs> บีสู้ๆเฮ้ย
โอ้
<laughs> ไปไกลกว่านี้ไปไกลกว่านี้
จ้างมีคนยิงยิงสิบคนเลยว่ะ
ไอ้คนนี้เหรอ เอาสุดแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
เอ้า
กูลงถ้ำละ
เออนั่นแหละลงถ้ำไปลงถ้ำไป
มีถ้ำถ้ำไหนวะ
ลง นั่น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 เห็นถ้ำไหมเห็นถ้ำปะ
ครับมอง
เนี่ยถ้ำถ้ำเนี่ยเรียบร้อย
ผมไม่รู้เลยผมอยู่ในบ้านละ
ใช่กูก็อยู่ในบ้านละ
ไม่
มี
กูขอโทษว่า
ปลอดภัย
ขนมด้วย
กูทำสุดได้แค่นี้
จบแล้วพวกมึงแม่งโคตรกระจอกอะแอบบ้าน
มันเก็บของไงอะ
ขนม เอ่อ เป็นที่อะไรใกล้เนาะ
เก็บของอะไรอะ
เฮ้ยมันไม่ตามมาเลยถ้ำเว้ย พวกมึงเก็บอะไรกันอะพวกมึงเก็บอะไรกันอะ
ออกไปโดนแอะแหแน่พี่ฟิว
เฮ้ยตัวอะไรอยู่ในถ้ำวะ ว้าวเชี่ยแม่งไอ้สัส
กูได้ยินเสียง
อะไรวะไอ้ถ้ำมีอะไรวะจัก
แมลงมุมไอ้เหี้ย
โอ้จักจักมาเดี๋ยว
เหี้ย
เดี๋ยว อยากลองนำดู
สวัสดี เฮ้ยฟิวมันกระโจนไปเลยว่ะ
ก็โดน
แย่ปลั๊กไฟแม่ง โอ้
อุ้ยเฮียพ่อ
โอ้โอ้ thunderstorm thunderstorm
แต่เด้
ไฟสว่างกันไหมทำไมไฟกูมันริบหรี่แล้ววะไฟจะหมดอ่ะ
thunderstorm มันมีเสียงอะไรติดอ่ะเลื่อยไฟฟ้าเหรอให้บอกว่าเลื่อยไฟฟ้า อุ้ยอุ้ย
ถอยถอยถอยพวกมึงถอยเลยถอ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 ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโบกมือบ๊ายบายด้วยใครใครใจกล้า
กูยังไม่รู้เลยไฟฉายกูนี้
เฮ้ยมันไปแล้ว มันไปแล้วไปแล้วไปฟิวไปไปไปแล้วไป
ทีนี้กูนอนไม่หลับแน่ไอ้เหี้ย
ไปฟิวไปไปแล้ว
ไปไปไป
ไม่มันไปเลยมันไปเลยไอ้หมีไปหมีไป
โอเคน้ำเยอะละน้ำเยอะละไป
หมีไป
เอาโอ๊ยอะไรอ่ะ
เราต้องไปทางนั้นแล้วล่ะ
อันนี้ก็ไปไม่ได้อันนี้
คือมีปืนอะแต่มันเป็น
วันนี้วันนี้
part
เกมพาร์ทเหรอ
ใช่
ว้าว
เสียงใกล้หูกูแล้ว
คือมากับไอ้จักก็ตกใจตามจักอะ
เย้ ไม่มีอะไรเลย ตกมาไม่ตาย
แต่กูมองไม่เห็น
กระจอกอะมึงอะ
โอเคอากาศ โอ้โหไฟกู
อุ้ยอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตะขาบ
อุ้ย
เอ้ย
บอสบอสบอส
เอ้ย
โหกูโดนตะขาบ
อายมีคอหัก
เย้ยโดนตะขาบคาบคนแรกเลยเฮีย อุ้ย
ต้องตีมันเหรอ
ลบลบลบต้องตีต้องตีต้องตี หัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหน
อืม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  spam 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 spam
อ๋อโอเค
spam ตรงนี้สแปมตรงนี้ <laughs> spam spam
Attack Nerd Hammer or Pistol Pistol ด้วยนะเว้ย ดูอย่างเงี้ย
อ๋อปืนน่าจะปืนเกม
เติม game pass ดีกว่า
พาร์ท
Exit Exit ทางออกทางออกอยู่ไหน
เออตะขาบกระจอกจริงๆมันหยุดแล้ว
นี่เปล่า
เนอะวะในประตูเนี้ย
To be continue support ฮะ What the fuck?
support chapter ทูอ๋อ chapter ทูมัน <coughs> มันออกมายังวะ
น่าน่าจะยังอ่ะมันเปิดให้ donate อยู่อะ
โอ้